สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thai Force Auto Thailand วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปสัมผัสกับการจำลองเหตุการณ์ที่สมจริงที่สุด ผ่านการนำเสนอภาพ สาม ดี Render ที่สะท้อนให้เห็นบรรยากาศและสถานการณ์การเคลื่อนกำลังทางทหารในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยและบริเวณชายแดนซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากในช่วงเวลานี้ เริ่มจากภาพแรกเป็นขบวนรถถังหุ้มเกราะกำลังเคลื่อนตัวไปตามถนนสายหลัก ท่ามกลางทหารที่ยืนรักษาการอยู่ตามจุดตรวจข้างทาง และแน่นอนครับสัญลักษณ์ที่เห็นได้ชัดคือธงชาติไทยที่โบกสะบัดตลอดเส้นทาง ภาพนี้สะท้อนความพร้อมและการปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งของกองกำลังไทยได้เป็นอย่างดี รวมถึงยังแสดงถึงบรรยากาศเขตร้อนของไทยที่เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวชอุ่ม ถัดมาภาพที่สองเป็นการจำลองขบวนรถถังและยานเกราะเข้าสู่หมู่บ้านชนบท ท่ามกลางท้องฟ้าที่มีเมฆครึ้มและถนนที่เป็นดินฝุ่น การออกแบบภาพนี้ช่วยให้เราเห็นความสมจริงของบรรยากาศและแสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ในการปฏิบัติการในพื้นที่ห่างไกลที่ไม่ได้มีถนนลาดยางเหมือนในเมืองใหญ่ ภาพที่สามนำเสนอรถถังสมัยใหม่ที่เรียงแถวกันบนถนนกว้าง ทหารลาดตระเวนพร้อมอาวุธครบมือ พร้อมทั้งมีธงชาติปลิวไสวอยู่ด้านข้าง ภาพนี้ยังใส่รายละเอียดของภูเขาและป่าเขตร้อนในฉากหลัง เพื่อบอกเล่าถึงลักษณะภูมิประเทศจริงของไทยที่มีทั้งภูเขา ป่าและถนนที่เชื่อมต่อกันในหลายพื้นที่ ในภาพที่สี่เราได้เห็นขบวนทหารและรถถังในรูปแบบขบวนปฏิบัติการบนถนนชนบท มีป้ายถนนที่เป็นภาษาไทยให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในพื้นที่จริง รายละเอียดอย่างต้นมะพร้าวและแสงแดดที่ส่องลงมาทำให้ภาพนี้สมจริงมากยิ่งขึ้น เหมือนกำลังถ่ายทอดสดจากพื้นที่จริง ภาพที่ห้าเป็นการแสดงด่านตรวจทหารที่มีรถหุ้มเกราะจอดอยู่และทหารกำลังทำความเคารพนายทหารผู้บังคับบัญชา การออกแบบนี้สะท้อนให้เห็นถึงระเบียบวินัยและการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ พร้อมทั้งยังมีธงชาติที่ปลิวไสวสร้างบรรยากาศของความเป็นชาติอย่างชัดเจน ภาพที่หกนำเสนอรถถังที่กำลังข้ามสะพานชนบท โดยมีธงชาติไทยปักไว้ทั้งสองข้างสะพาน และด้านหลังเป็นภูเขาและป่าที่สวยงาม ภาพนี้ยังใส่เอฟเฟกต์แสงอาทิตย์ส่องลอดเมฆอย่างน่าทึ่ง ทำให้ภาพมีมิติและบรรยากาศสมจริง ภาพที่ เจ็ด เป็นขบวนยานเกราะหนักที่เคลื่อนตัวผ่านถนนแคบในชนบท ท่ามกลางทหารที่ยืนประจำการคุมพื้นที่ และมีสิ่งกีดขวางอย่างแนวรั้วหรือ barrier ทำให้รู้สึกถึงสถานการณ์ความเข้มข้นที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่เสี่ยง ในภาพที่ แปด เราได้เห็นการเคลื่อนขบวนของรถถังและรถบรรทุกทหารบนถนนชนบทกว้าง รายละเอียดที่น่าสนใจคือฝุ่นที่ลอยขึ้นจากล้อรถ ซึ่งช่วยเพิ่มความสมจริงอย่างมาก ธงชาติและต้นไม้ข้างทางทำให้รู้สึกได้ว่านี่คือการปฏิบัติการในประเทศไทยจริงๆ ภาพที่ เก้า เป็นภาพทหารเดินเรียงแถวเคียงข้างยานเกราะอย่างเป็นระเบียบ ถนนที่มีธงปักเรียงรายและท้องฟ้าที่ครึ้มๆช่วยเพิ่มความดราม่าให้กับภาพนี้อย่างมาก ราวกับเป็นฉากจากภาพยนตร์สงครามระดับฮอลลีวูด ในภาพที่ สิบ เราได้เห็นขบวนทหารในเมืองชายแดน ยานเกราะและรถหุ้มเกราะจอดอยู่ใกล้ร้านค้า มีประชาชนที่ยืนมองจากระยะไกลธงชาติที่โบกสะบัดตามเสาไฟถนนช่วยเพิ่มบรรยากาศจริงจังของพื้นที่ชายแดน และทำให้ภาพดูสมจริงมากขึ้น ภาพที่ สิบเอ็ด แสดงขบวนรถถังที่กำลังเคลื่อนตัวขึ้นถนนลาดชันกลางภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจี ทหารยังคงยืนรักษาการตามจุดต่างๆบวกกับแสงแดดที่ส่องลงมาทำให้ได้บรรยากาศสมจริงและยิ่งใหญ่ และสุดท้ายภาพที่ สิบสอง คือขบวนทหารที่เคลื่อนตัวท่ามกลางบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดิน เงาที่ยาวของรถถังและแสงสีส้มของท้องฟ้า ทำให้ภาพนี้เต็มไปด้วยความดราม่าและบรรยากาศที่อลังการ ราวกับเป็นฉากจบของเรื่องราวทั้งหมด เมื่อรวมทั้ง สิบสอง ภาพเข้าด้วยกันเราจะเห็นได้ว่าภาพแต่ละฉากไม่เพียงแต่ถ่ายทอดความสมจริงของเทคโนโลยี สาม ดี Render เท่านั้นแต่ยังสะท้อนความรู้สึกความเข้มข้นและบรรยากาศที่อาจเกิดขึ้นในสถานการณ์จริง การใส่รายละเอียดอย่างธงชาติไทย ต้นไม้เขตร้อนและถนนชนบทล้วนช่วยตอกย้ำถึงความเป็นไทยที่ชัดเจน ทั้งหมดนี้คือการเล่าเรื่องผ่านภาพเสมือนจริงที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ซึ่งนอกจากจะทำให้เราเห็นความสมจริงแล้ว ยังทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆ และนี่คือเสน่ห์ของ สาม ดี Render ที่ทำให้การเล่าเรื่องทรงพลังมากขึ้น สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thai Force Auto Thailand วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปสัมผัสกับการจำลองเหตุการณ์ที่สมจริงที่สุด ผ่านการนำเสนอภาพ สาม ดี Render ที่สะท้อนให้เห็นบรรยากาศและสถานการณ์การเคลื่อนกำลังทางทหารในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยและบริเวณชายแดนซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากในช่วงเวลานี้ เริ่มจากภาพแรกเป็นขบวนรถถังหุ้มเกราะกำลังเคลื่อนตัวไปตามถนนสายหลัก ท่ามกลางทหารที่ยืนรักษาการอยู่ตามจุดตรวจข้างทาง และแน่นอนครับสัญลักษณ์ที่เห็นได้ชัดคือธงชาติไทยที่โบกสะบัดตลอดเส้นทาง ภาพนี้สะท้อนความพร้อมและการปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งของกองกำลังไทยได้เป็นอย่างดี รวมถึงยังแสดงถึงบรรยากาศเขตร้อนของไทยที่เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวชอุ่ม ถัดมาภาพที่สองเป็นการจำลองขบวนรถถังและยานเกราะเข้าสู่หมู่บ้านชนบท ท่ามกลางท้องฟ้าที่มีเมฆครึ้มและถนนที่เป็นดินฝุ่น การออกแบบภาพนี้ช่วยให้เราเห็นความสมจริงของบรรยากาศ และแสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ในการปฏิบัติการในพื้นที่ห่างไกลที่ไม่ได้มีถนนลาดยางเหมือนในเมืองใหญ่ ภาพที่สามนำเสนอรถถังสมัยใหม่ที่เรียงแถวกันบนถนนกว้าง ทหารลาดตระเวนพร้อมอาวุธครบมือ พร้อมทั้งมีธงชาติปลิวไสวอยู่ด้านข้าง ภาพนี้ยังใส่รายละเอียดของภูเขาและป่าเขตร้อนในฉากหลัง เพื่อบอกเล่าถึงลักษณะภูมิประเทศจริงของไทยที่มีทั้งภูเขา ป่าและถนนที่เชื่อมต่อกันในหลายพื้นที่ ในภาพที่สี่เราได้เห็นขบวนทหารและรถถังในรูปแบบขบวนปฏิบัติการบนถนนชนบท มีป้ายถนนที่เป็นภาษาไทยให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในพื้นที่จริง รายละเอียดอย่างต้นมะพร้าวและแสงแดดที่ส่องลงมาทำให้ภาพนี้สมจริงมากยิ่งขึ้น เหมือนกำลังถ่ายทอดสดจากพื้นที่จริง ภาพที่ห้าเป็นการแสดงด่านตรวจทหารที่มีรถหุ้มเกราะจอดอยู่และทหารกำลังทำความเคารพนายทหารผู้บังคับบัญชา การออกแบบนี้สะท้อนให้เห็นถึงระเบียบวินัยและ